ไปชลบุรีมา10รอบเพิ่งจะรู้ว่ามีป่าโกงกางและมีค้างคาวโคตรเยอะค้างคาวแม่ไก่พรึบเดินทางจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเดียวเห็นสะพานชลมารควิถีก็รู้เลยว่าถึงแล้วเลี้ยวซ้ายแป๊บเดียวเจอเลยเปิดบริการทุกวันตั้งแต่7โมงยัน6โมงเย็นระยะทางโดยรวมก็ 2,300 เมตรเดินไม่ถึงชั่วโมงแนะนำมาเดินก่อน10โมงไม่งั้นแดดร้อนจัดที่นี่หลังจากทุบทิ้งและสร้างใหม่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อปี66ที่ผ่านมาเพราะงั้นโครงสร้างสะพานแน่นตับข้อเสียเดียวที่เจอคือมีที่พักน้อยตั้งแต่ไปป่าชายเลนมาที่นี่ปลาตีนเยอะที่สุดตัวใหญ่กว่านกอะแทบไม่เจอปูสักตัวเส้นทางเดินง่ายมากไม่มีหลงแน่นอนมองลงไปที่พื้นบ่อปลาตีนทั้งนั้นพาพี่มาเดินตอน10โมงพี่กูโคตรทรมาน3คำที่พี่ให้ผมเอากูมาทำไมทำมาแล้วเห็นป่าชายเลนตายบางส่วนไม่ต้องแปลกใจอาจจะเป็นสารพิษจากน้ำแต่ก็ทยอยปลูกใหม่ตลอดเวลานี่บางส่วนใช่ไหมโดนเราได้เจองูตายแหด้วยน่ากลัวไหมเฮ้อน่าสงสารตอนมันอยู่คู่กับปลาตีนนี่ไม่รู้ว่าใครกินใครตัวจึงเดียวเดินไปอีกหน่อยก็ได้เจอศาลาให้ความรู้ข้างในเป็นห้องกระจกแล้วก็มีป้ายข้อมูลสัตว์ส่วนห้องกระจกใช้ดูอะไรก็ไม่รู้เดินต่ออีกหน่อยก็จะเจอสะพานแขวนแล้วก็ปากอ่าวสภาพร่างกายตอนเดินคือค่อนข้างวิกฤตไม่รู้ร่างกายก็ใกล้ชิดปากอ่าวหรือปากโลงก่อนกันสุดท้ายคือจุดชมวิวค้างคาวแม่ไก่ไปที่ไหนตายทุกต้นเพราะอึได้ฉี่เป็นกรดในศาลาจุดชมวิวก็จะมีกล้องส่องทางไกลให้เราดูค้างคาวแม่ไก่แบบชัดๆเนี่ยเห็นยันเพศอย่างเดียวที่แนะนำก็คือมาตอนเช้าซะจบ